ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Judgment ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ หลังจากที่ทักกลับมาที่ห้อง เขาก็พบว่าชินทานิทนายรุ่นพี่ของเขาตายอยู่ในตู้ และเบอร์สุดท้ายที่เขาโทรออกก็คือเบอร์ของสถาบันยา เอ ดี ดี ซี สถานที่เดียวกันกับที่เคยเกิดเหตุในคดีโอคุโบะที่ทักว่าความในฐานะทนายเมื่อสามปีก่อน ซึ่งเขาก็ได้ความช่วยเหลือจากเอมิเทลาสวาพยาบาลสาวที่คบหากับโอคุโบะในช่วงเวลานั้น ทำให้เขาสามารถเอาชนะคดีมาได้ แต่หลังจากนั้นหนึ่งเดือนโอคุโบะก็ถูกจับอีกครั้ง และถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ฐานฆ่าแฟนสาวและเผาห้องพักของพวกเขา ทำให้ในปัจจุบันโอคุโบะยังคงถูกขังเพื่อรอวันประหาร ส่วนทักกับโฮชิโนะก็ได้เจอกับผอ.คิโด แต่เขากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ว่าชินทานิจะโทรหาโชโนะหัวหน้าแผนกวิจัยของเขาทำไม แต่คุยๆกันอยู่คุโรอิวะตำรวจที่ดูแลคดีโมก็เข้ามาเชิญตัวทักในฐานะพยานคดีฆาตกรรมของชินทานิ โฮชิโนะที่เป็นทนายเลยถามคุโรอิวะว่านี่เป็นการเชิญใช่ไหมไม่ใช่การคุมตัว ทำให้ทักสามารถปฏิเสธได้ คุโรอิวะเลยขู่ไว้ว่าคราวหน้าเขาจะกลับมาพร้อมหมายศาลซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นทักก็กลับมาคุยกับคิโดต่อและขอถามข้อมูลกับโชโนะแต่คิโดก็ไม่ยอมและไล่ทักออกมา ทักกับโฮชิโนะเลยต้องช่วยกันคิดว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เจอกับโชโนะ โชคดีที่พนักงานต้อนรับเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นแขกของผอ.คิโดเลยให้ผู้ช่วยวิจัยพาไปหาโชโนะที่ห้องทดลอง เพราะคนที่จะเข้าแผนกวิจัยได้จำเป็นต้องมีการ์ดทองเท่านั้น ซึ่งระหว่างทางเธอก็เล่าว่าในปัจจุบันประเทศญี่ปุ่นมีประชากรสูงอายุจำนวนมากทำให้มีผู้คนมากมายในประเทศเป็นโรคอัลไซเมอร์และจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต ทำให้ยา เอ ดี ไนน์ ที่พวกเขากำลังวิจัยคือความหวังของโลกใบนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เจอกับโชโนะแต่อิชิโนเซะรองประธานกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ที่นั่นด้วยทำให้พวกเขาถามอะไรโชโนะได้ไม่มากนัก แต่ยังไงโชโนะก็ไม่ยอมตอบอยู่ดี ด้านคิโดก็ตามเข้ามาติดๆแต่ก่อนที่ทักกับโฮชิโนะจะออกมาคิโดก็บอกว่าคาซามิที่เป็นประธานกระทรวงสาธารณสุขต้องไม่พอใจแน่ถ้ารู้ว่าทักมาวุ่นวายเพราะเขาคาดหวังกับตัวยา เอ ดี ไนน์ นี้มาก ทำให้จนสุดท้ายพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าชินทานิโทรหาโชโนะทำไมแต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าอายาเบะเคยพูดถึงประธานคาซามิมาก่อนว่าเขาได้คุยกับประธานของคาจิฮิระที่เป็นบริษัทก่อสร้างซึ่งก็ฟังดูแปลกๆเพราะหน้าที่การงานของทั้งคู่ไม่น่าจะมาเจอกันได้เลย ทักเลยบอกให้ซุอิกุระสืบให้หน่อยว่าประธานของคาจิฮิระกับประธานกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวข้องกันยังไง แต่โฮชิโนะก็ได้เมลจากซาโอริว่าฮาโตริที่เป็นนักข่าวมาหาทักที่สำนักงานอาจารย์เคนดะโฮชิโนะเลยจะกลับไปที่สำนักงานเพื่อไล่เขาซึ่งทักก็บอกว่าอีกไม่นานโฮชิโนะต้องกลายเป็นทนายที่มีฝีมือแน่ๆแต่โฮชิโนะกลับบอกว่าเขาอยากเป็นผู้ช่วยแบบนี้ต่อไปเพราะไม่พร้อมที่จะแบกรับความรับผิดชอบ หลังจากนั้นระหว่างที่ทักรอสุอิกุระติดต่อกลับมา เขาก็เจอไคโตะอยู่กับอาดาชิที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ซึ่งตอนนี้อาดาชิกลายเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาไปแล้ว ไคโตะเล่าว่าสมัยเด็กๆอาดาชิเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เขาเลยทำหน้าที่เป็นมันสมอง ส่วนไคโตะก็ทำหน้าที่เป็นกำลัง พวกเขาเลยกลายเป็นคู่ที่ไม่มีใครสามารถล้มได้ อาดาชิเลยจะขอยืมตัวไคโตะมาช่วยงานในฐานะบอดี้การ์ด เพราะการมาทำงานในคาโมโรโจอาจมีเรื่องกับยากุซ่าได้ง่ายๆ ซึ่งทักก็เคารพการตัดสินใจของไคโตะ ทำให้ไคโตะย้ายไปทำงานกับอาดาชิแทน แต่ทักก็เป็นห่วงเลยกลับมาที่ร้านเทนเดอร์เพื่อหาข้อมูลเรื่องบริษัทของอาดาชิ ซึ่งมาสุดะก็บอกว่าบริษัทอาดาชิมีชื่อเสียงที่ไม่ดี ว่าพวกเขาใช้วิธีสกปรกมากมายในการทำธุรกิจ ระดับที่แม้แต่ยากุซ่ายังต้องอาย ทักเลยรีบไปเตือนไคโตะ แต่ไคโตะก็ไม่สนใจเพราะเขารู้จักกับอาดาชิมานาน และบอกให้ทักไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเขา แต่ทักก็ไม่ยอมเหมือนกัน เลยแอบปลอมตัวไปฟังว่าอาดาชิกำลังคุยอะไรกับลูกค้า พบว่าอาดาชิช่วยยากุซ่าชิงบ้านที่เขาต้องการ ซึ่งทั้งสองคนก็พูดกันอ้อมๆแต่เหมือนว่าอาดาชิตั้งใจจะส่งคนไปข่มขืนลูกสาวเจ้าของบ้าน แล้วเอารูปมาต่อรอง ทักเลยรีบกลับไปหาไคโตะอีกครั้ง ซึ่งไคโตะก็ยังเลือกอยู่ข้างอาดาชิเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ทักจะไม่ยอมให้อาดาชิลากไคโตะไปทำเรื่องเลวๆด้วย แม้ว่าจะต้องใช้กำลังเพื่อหยุดเขาก็ตาม ทำให้ทักกับไคโตะต่อสู้กัน ซึ่งก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทักเป็นฝ่ายชนะ กลายเป็นว่าไคโตะเองก็รู้มาตลอดว่าอาดาชิอาจทำธุรกิจด้วยวิธีสกปรก แต่เขาเลือกที่จะอยู่กับอาดาชิเพื่อจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง และถ้าอาดาชิทำเรื่องชั่วร้ายจริงๆ เขาก็จะพยายามดึงอาดาชิกลับมาในเส้นทางที่ดี ทำให้อาดาชิสั่งให้ลูกน้องจัดการไคโตะกับทักซะ ทั้งสองคนเลยกลับมาร่วมมือกันสู้อีกครั้งจนเอาชนะมาได้ และกลับมาเป็นคู่หูกันเหมือนเดิม หลังจากนั้นสุอิกุระก็ติดต่อเข้ามาบอกให้ทักมาเจอกับเขาที่ร้านตกปลาในร่ม เขาเล่าว่าคาจิฮิระกับคาซามิเคยคุยกันเรื่องสถาบัน เอ ดี ดี ซี ในตอนนั้น เอ ดี ดี ซี คือสถาบันยาที่ไม่มีผลงานอะไรโดดเด่น คาจิฮิระเลยเจรจาขอซื้อพื้นที่นี้จากคาซามิในราคาถูกเพื่อจะเอาไปสร้างเป็นอย่างอื่นแทน แต่อยู่ๆสถาบัน เอ ดี ดี ซี ก็ประกาศงานวิจัยยา เอ ดี ไนน์ ที่พลิกโฉมโลกใบนี้ขึ้นมา เอ ดี ดี ซี เลยกลายเป็นสถาบันลูกรักของคาซามิ ทำให้คาจิฮิระต้องสูญเงินหลายพันล้านเพราะดิวล่ม จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ฝ่ายคาจิฮิระจะไม่ชอบยาตัวนี้ ซึ่งทักก็ตกใจที่ซุอิกุระสามารถหาข้อมูลวงในขนาดนี้ได้ภายในวันเดียว แต่จริงๆเรื่องทั้งหมดที่ซุอิกุระเล่าให้ฟังเคยถูกตีพิมพ์เอาไว้เมื่อปีที่แล้ว และคนที่เขียนข่าวนี้เอาไว้ก็คือฮัตโตริ นักข่าวคนเดียวกันกับที่เขียนเรื่องที่ทักปล่อยโอคุโบะที่เป็นฆาตกรออกมา ทักเลยจำเป็นต้องกลับไปที่สำนักงานอาจารย์เคนดะ เพราะฮัตโตริน่าจะอยู่ที่นั่น แต่โฮชิโนะก็บอกว่าฮัตโตริเพิ่งกลับออกไป เพราะถูกซาโอริไล่ด้วยสายตา แต่อีกคนที่อยู่ที่นั่นกลับกลายเป็นมาฟุยุ เธอมาที่นี่เพื่อเตือนทักว่าอัยการอิซุมิดะต้องการจับเขาในคดีฆาตกรรมชินทานิ และดูเหมือนครั้งนี้เขาจะมั่นใจมากพอตัว เป็นไปได้ว่าฝั่งอัยการอาจได้หลักฐานอะไรมา แต่พวกเขาไม่ยอมบอกมาฟุยุที่สนิทกับทัก แล้วให้หัวหน้าอัยการโมริตะคอยจับตาดูเอาไว้ หลังจากที่มาฟุยุกลับไป ทักก็เล่าเรื่องที่เขารู้จากซุอิกุระให้โฮชิโนะฟัง แต่ซุอิกุระก็โทรเข้ามาบอกว่าผู้หญิงหน้าตาดีที่เพิ่งเดินออกมาจากสำนักงานอาจารย์เคนดะ ซึ่งก็หมายถึงมาฟุยุนั่นแหละครับ เหมือนว่าจะมียากุซ่าหลายคนแอบเดินตาม ซุอิกุระจะเข้าไปช่วยคนเดียวก็กลัวจะเอาไม่อยู่ ทักเลยรีบตามมาฟุยุไป แต่ก็ถูกยากุซ่าลูกจอกมาขวางไว้เรื่อยๆ ทักเลยต้องสู้ตลอดทาง โดยมีไคโตะตามมาช่วยอีกแรง ทำให้ทักสามารถช่วยเธอไว้ได้ทันก่อนที่จะถูกลากขึ้นรถตู้ไป แต่เขาก็ต้องสู้ต่อโดยปกป้องมาฟุยุไปด้วย ส่วนที่ซุอิกุระไม่ได้มาช่วยสู้ เพราะเขากำลังตามรถตู้ที่พยายามจับมาฟุยุไป จนมาหยุดอยู่ที่หน้าตึก เค เจ อาร์ แสดงว่าคนพวกนี้เป็นคนของแก๊งเคียวเล ซึ่งทักก็เดาว่าเหตุผลที่พวกนั้นพยายามจับตัวมาฟุยุ คงเพราะคิดจะใช้เธอต่อรองกับเขา มาฟุยุเลยอยากให้ทักออกจากคามุโรโจไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัย แต่เขาบอกว่าเขายังไปไม่ได้ เพราะคดีโมที่เขากำลังสืบอาจเกี่ยวข้องกับคดีของโอคุโบะเมื่อสามปีก่อน เขาเลยต้องรู้ความจริงให้ได้ ซึ่งมาฟุยุก็บอกว่าตลอดสามปีที่ผ่านมา หลังจากที่โอคุโบะถูกจับเป็นครั้งที่สอง ก็มีตอนนี้แหละที่ทักดูมีชีวิตชีวามากที่สุด หลังจากนั้นมาฟุยุก็กลับไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนทักก็มารวมกลุ่มกับไคโตะและซุอิกุระที่ตามรถตู้มาจนถึงคลับของแก๊งเคียวเล
あ、ねえ、作戦とかは？
そんなのいらねえ。
はあ？でも、中何人いるかわかんないんだよ。
何人いてもやることは変わんねえってさ。
ああ。今は作戦とかそういう気分じゃないんだよ。
なんで？
わかんねえか。さっき目の前で真冬ちゃん殴られたからだろ。
うへえ、マジか。
よし、行けやターボ。 <laughs> 一番乗りはお前に譲ってやる。
จังหวะนี้แม้ว่าแก๊งเคียวเลจะมีกันกี่คน จะมีดาบ มีปืน หรือระเบิดก็ไม่สามารถหยุดทักไว้ได้ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงชั้นบนสุด และได้พบกับชิโอยะ พี่ใหญ่แก๊งเคียวเล เขาบอกว่าเขามีงานที่อยากจะให้ทักทำ แต่รู้ว่ายังไงทักก็คงไม่ยอม เขาเลยคิดจะจับตัวมาฟุยุมาเพื่อต่อรอง และในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน พวกเขาเลยต่อสู้กัน แต่ถ้าก่อนหน้านี้ระเบิดยังหยุดทั้งสามคนไม่ได้ สิบคนตรงหน้าก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันแหละครับ แต่หลังจากที่เอาชนะชิโอยะกับคนของเขาได้ ฮัตโตริกับประธานคาจิฮิระก็ปรากฏตัว
なんだ？
おい、後ろにいるあいつ、例の服部って記者じゃねえか？
じゃあ、あのじいさんは？
あの人にこんなとこで会えるなんてね。
あ？
おう。お前らが八神探偵事務所か。
あのおじいちゃんが全梶平グループ社員いちまん人のトップ、梶平茂会長だよ。
マジか。
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน Description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ